9โมงเช้า36นาทีนะคะได้เวลาที่เราจะนำคนที่ฟังอยู่นะคะ FM 107.75 MHz หาดใหญ่เข้ามาติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมรายงานพยากรณ์อากาศประจำเช้าวันอังคารวันนี้ 9 เดือน 9 2025 ค่ะ
รายงานพยากรณ์อากาศประจำวันสดจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก
วันนี้เสียง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้เสียงหล่อมาต้อนรับคุณพัชรีเลย <laughs> เป็นไงคะ
โอเคค่ะ เสียงแปลกดี น้องบอทเอ้ยอันนี้ต้องเป็นลุงบอทใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะลุงบอดมาต้อนรับคุณพัชรีนะคะวันนี้ วันดีด้วยวันที่9เดือน9ก็ต้องเปลี่ยน
อืม
jingle เข้าช่วงพยากรณ์อากาศใหม่ต้อนรับสิ่งที่อยากให้เข้ามาเจอพวกเรา <laughs> เนอะเสียงเขาโอเคไหมคะเสียงเขาเนิบดีเนอะ
ได้อยู่ค่ะ
เนอะ
เริ่มดี
เนิบดี
อารมณ์ประมาณคุณลุงมาทักทายอะไรเงี้ย
โอเคคุณธนพรชอบเสียงของลุงบอดคนนี้ไหมคะโอเคนะคะวันนี้เราจะมาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศกันค่ะโดยนะคะว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศนักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการนะคะรายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกทักทาย user 147สวัสดีคุณปทุมวันสวัสดีคุณปทุมวันด้วยที่เข้ามาชมไลฟ์อยู่ตอนนี้นะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะที่เรามาชมรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้ไปพร้อมๆกันค่ะเริ่มกันเลยสำหรับภาพแรกแผนที่อากาศผิวพื้นค่ะ
ภาพแผนที่อากาศผิวพื้นนะคะ วันนี้เราก็จะเห็นว่าตัวร่องมรสุมค่ะ ได้พัดผ่านทางด้านภาคเหนือนะคะ โดยเฉพาะภาคเหนือทางตอนบนนะคะ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำทางด้าน ประเทศจีนตอนล่างนะคะ ซึ่งก็ลักษณะแบบนี้นะคะ ที่พื้นที่ได้ฝนก็ยังคงเป็นทางด้านฝั่งตกของประเทศไทยนะคะ รวมถึงบริเวณใต้ร่องนะคะ อย่างเช่นทางด้านภาคใต้เราด้วยนะคะ ซึ่งก็จะเห็นว่าวันนี้นะคะ ก็ฝนพรำๆตลอดนะคะ
ใช
ก็เป็นเนื่องจากอิทธิพลของร่องมรสุมด้วย
่
แล้วก็รวมทั้งลมมรสุมด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีคุณนราค่ะวันนี้ฝนปล่อยๆชุ่มฉ่ำใช่ค่ะนะคะคุณชวนพิษขอนแก่นสวัสดี morning ค่ะเข้ามาทักทายคุณธนพรบอกว่าเสียงลุงบอดเป็นเสียงผู้ใหญ่ใจดี <laughs> ส่วนดิฉันใจร้ายล่ะ
ผู้ใหญ่อบอุ่น
<laughs> ส่วนดิฉันใจร้ายล่ะ <laughs> ใช่ไหมคุณมัจจรีดิฉันเป็นคนใจร้ายหรือว่าคุณชวนพิษว่าดิฉันใจร้ายใช่ไหมโอเคคุณพงศักดิ์สุราชสวัสดี morning เอาเร่กันเข้ามาเลยนะคะวันนี้เรามาติดตามรายงานพยากรณ์อากาศกันสำหรับเช้าวันใหม่วันนี้นะคะเราไปต่อกันที่ลักษณะของภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ
ค่ะในส่วนของภาพถ่ายดาวเทียมนะคะวันนี้เราก็จะเห็นว่ามีเมฆปกคลุมนะคะค่อนข้างหนาแน่นนะคะโดยเฉพาะทางด้านภาคใต้เรานะคะจะเห็นว่าตั้งแต่เพชรบุรีนะคะลงมาจนถึงทางด้านตอนล่างเลยนะคะก็จะมีเหลืองเหลืองส้มๆนะคะปนเข้ามาอยู่นะคะ
อือฮึ
ก็เป็นลักษณะของเมฆฝนนะคะที่ปกคลุมนะคะซึ่งก็ ปกคลุมกันทั่วถึงนะคะวันนี้ภาคใต้ทั้งหมดเลยเนาะค่ะ
ค่ะคุณจรสวัสดีค่ะ
ลืม
คุณจรสวัสดีนะคะน้องซาเนีย ซาเนียสวัสดีค่ะเข้ามาชมหายไปหลายวันนะคะน้องซาเนียสวัสดีค่ะดูเหมือนจะเป็นจากระโนดสทิงพระหรือเปล่านะคะถ้าจำไม่ผิดสวัสดีค่ะ คุณชวนคุณอวยชัยคนสวยค่ะ <laughs> คนสวยนี่ คุณพัชรีแล้วกันนะ <laughs> ดิฉันสวโอเคสวัสดีค่ะโอเคคุณอวยชัยสวัสดีครับเช้านี้ชัยบุรีสุราษฎร์ฝนฉ่ำเหรอคะฝนตกปล่อยๆวันนี้ฝนมากไหมเดี๋ยวคุณอวยชัยรอครู่หนึ่งนะคะต่อกันที่ลักษณะของภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์ของชุมพรค่ะ
พอมาดูเรดาร์ชุมพรนะคะเช้านี้เราจะเห็นว่ามีฝนนะคะเริ่มนะคะเข้ามาจากทางด้านทะเลอันดามันนะคะซึ่งตอนนี้ก็ปกคลุมทางด้านอันดามันตอนบนนะคะเมียนมาระนองนะคะรวมถึงทางด้านชุมพรนะคะชุมพรบางส่วนนะคะแล้วก็ทางด้านฝั่งตกของจังหวัดสุราษฎร์ด้วยนะคะ
ค่ะต่อกันที่ภาพตรวจอากาศด้วยเรดาร์สทิงพระสงขลาค่ะ
ในส่วนของเรดาร์สทิงพระนะคะเราก็จะ แป๊บนึงนะเราก็จะเห็นว่าฝนนะคะค่อนข้างเยอะนะคะที่ปกคลุมทางด้านภาคใต้ตอนล่างเรานะคะซึ่งก็จะมีฝนหนักเข้ามานะคะบางช่วงอย่างเช่นทางด้านตอนนี้ก็อยู่ทางด้านกระบี่กับตรังนะคะแล้วก็ทางด้านฝั่งอ่าวไทยเราเนี่ยจะส่วนใหญ่จะเป็นฝนกำลังอ่อนหรือฝนเล็กน้อยนะคะที่ปกคลุมกระจายตัวนะคะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะคุณสุเทพสวัสดีคุณสุเทพนะคะสวัสดีค่ะไปต่อกันที่ภาพตรวจอากาศพยากรณ์อากาศของภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะได้ตอบคำถามให้คุณอวยชัยสักหน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะสำหรับโซนภาคใต้ฝั่งออกวันนี้นะคะจะมีฝนนะคะโดยภาพรวมเลยก็มีฝนฟ้าคะนองหลายพื้นที่นะคะ
อือฮึ
แล้วก็แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมีฝนได้60%ของพื้นที่นะคะแล้วก็ <laughs> เยอะเนาะแล้วก็นะคะจะเห็นว่าวันนี้นะคะฝนปกคลุมได้เกือบตลอดทั้งวันเป็นฝนกำลังอ่อนซะส่วนใหญ่นะคะอาจจะมีหนักได้บางแห่งนะคะค่ะ
ค่ะ ค่ะนราธิวาสเป็นยังไงคะวันนี้ฝนหนักไหมแล้วก็ชัยบุรีสุราษฎร์เป็นยังไงตอบคำถามคุณอวยชัยเลยค่ะ
ทั้งสุราษฎร์ทั้งนราธิวาสนะคะวันนี้ก็จะมีฝนปล่อยพรำๆนะคะได้เกือบตลอดทั้งวันมีเว้นช่วงได้บ้างนะคะ ทางนราธิวาสมีโอกาสมีฝนหนักได้นะคะเพิ่มขึ้นในช่วงตอนใกล้ๆเที่ยงอาจจะมีเข้าไปบ้างบางกลุ่มนะคะขึ้นมาจากทางด้านมาเลเซียนะคะแต่อาจจะไม่ถึงเมืองนะคะที่คุณ
อือฮึ อืม
หัวชัยอยู่เอ้ยไม่ใช่คุณ
คุณจร
เดี๋ยวนะคะ
คุณจรนราธิวาส <laughs> ค่ะ
ลืมเฉยเลยคุณจรอยู่คุณพงศักดิ์อยู่ นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ส่วนสุราษฎร์ชัยบุรีนะคะชัยบุรีแล้วก็คุณพินเผื่อคุณอเนกด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้ก็มีฝนกำลังอ่อนซะส่วนใหญ่นะคะถ้าฝนหนักส่วนใหญ่ก็จะเป็น
อือฮึ
ปานกลางนะคะซะส่วนใหญ่เข้าได้เรื่อยๆได้ตลอดทั้งวันนะคะเล็กน้อยถึงปานกลางนะคะ
ค่ะคุณสวนนท์สวัสดีค่ะคุณพัชรีบอกว่าคุณอ๋อ น้องซาเนียหัวไซนครศรีธรรมราชระโนดวันนี้เป็นยังไงบ้างคะตกไหมคะครึ้มครึ้มทั้งวันค่ะคุณพัชรีคะน้องซาเนียถามมา
ได้ค่ะทางระโนดหัวไซไล่ลงมานะคะทางหัวไซระโนดรวมถึงลงมาถึงทางสทิงพระทางนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีฝนกำลังอ่อนซะส่วนใหญ่นะคะแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้นได้ในตอนบ่ายตอนเย็น ตอนบ่ายค่ำนะคะ
อืมอืม
ซึ่ง แต่ถ้าเทียบวันนี้นะคะโดยหลักๆแล้วฝนฟ้าคะนองเนี่ยถือว่ายังค่อนข้างน้อยกว่าหลายๆวันเลยนะคะจะเป็นฝนโปรยแล้วก็เมฆเยอะซะมากกว่าค่ะ
ค่ะก็คือพูดง่ายๆก็คือ อาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็มีเข้าไปเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นลักษณะของมีฝนโปรยเข้าไปบางช่วง เน้นเป็นเมฆเยอะซะส่วนใหญ่แล้วก็ ตอนเย็นถ้ามีฝนฟ้าคะนองเข้าไปก็ถือว่าน้อยน้อยกว่าทุกวันแค่นั้นประมาณนั้นค่ะ
อืมคุณธนพรบอกว่ามีสิน้อยใช่ไหมคะมีเสียงสะท้อนนิดหน่อยคุณอวยชัยฟังอยู่เสียงชัดแล้วก็มีเสียงสะท้อนไหมคะรบกวนแจ้งสุภาวดีมานิดนึงเพราะว่าเราถ่ายทอดพร้อมกันเราไลฟ์พร้อมกันทั้งสองช่องทางไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นยังไงบ้างนะคะ5
งงไหม
โมงเย็นฝนตกไหมครับจะออกกำลังกายแหม แหม เป็นหนุ่ม healthy ด้วยเหรอคุณจรออกกำลังกายตรงไหนไหนบอกมาซิออกกำลังกายแบบไหนไหนบอกมาซิคุยกันหน่อยโอเค เสียงสะท้อนค่ะอ้าวคุณพัชรีคะคุณซาเนียบอกว่าเสียงสะท้อนด้วยค่ะ คุณพัชรี
หนูปิดหมดแล้ว
พี่ก็ปิดหมดแล้วนะเดี๋ยวนะพี่
ของหนู อืม
ก็ปิดหมดแล้วเสียงในสตูดิโอก็ปิดหมดแล้ว volume เราจะยังไงดีมีเสียงสะท้อนดีขึ้นไหมคะสะท้อนช่องดีเจเอาล่ะสะท้อนช่องพี่ด้วย เดี๋ยวนะ ดิฉันจะต้อง
แต่ว่าเสียงของเสียงเข้าไปจากฝั่งของพี่อืม
โอเคตอนนี้เป็นไงบ้างคะดิฉันก็ปรับ volume ลงมาเยอะเลยนะคะเดี๋ยวนะเสียงหายไปละอ้าวเสียงหายไปละ volume มันไม่ขึ้นอ๋อต้องปรับ สะท้อนช่องดีเจ
อันนี้เสียงพี่ชัดขึ้นด้วย
ชัดขึ้นด้วยเหรอคะ
เมื่อกี้ ใช่ใช่ก่อนหน้านี้เสียงไม่ค่อยชัด
เมื่อกี้พี่ปิดเสียง
เสียงไม่ดังเสียงไม่ดัง
ใช่เมื่อกี้เสียงไม่ดังตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะตอนนี้เสียงชัดเจนครับแพลตฟอร์มเดิมอ่ะไม่ค่อยมีปัญหาแต่แพลตฟอร์มใหม่เนี่ยคือเราก็พยายามเพราะว่าคือเนื่องจากว่าสุภาวดีเนี่ยดีขึ้นแล้วค่ะสุภาวดีจัดรายการสดด้วยแล้วก็ในสตูดิโอมันก็จะ
อืมอันเนี้ย
mix มันจะมีมิกเซอร์ไงคะมันจะมีมิกเซอร์มันจะมีไมค์แล้วก็ในสตูดิโอมันมีมิกเซอร์มีไมค์ volume เนี่ยปิด volume หมดแล้วโทรศัพท์มือถือก็ปิด volume หมดแล้วนะคะเพราะฉะนั้นอ๋อชัดเจนแล้วค่ะคุณสุภาวดีอ่ะโอเค <laughs> เราจะต้องเจอปัญหาโอ้ยขออภัยนะแพลตฟอร์มใหม่อย่าเพิ่งทิ้งดิฉันไปไหนนะตอนนี้คนเข้ามาดูคนเข้ามาติดตามช่อง DjSuphawadiIndy เพียงแค่600คนเองอ่ะคุณยังไม่ถึงพันเลย <laughs> ไม่รู้เมื่อไหร่จะถึงพันสงสัยชาติหน้าบ่ายๆแน่เลย <laughs> โอเคไม่เป็นไรกี่คนก็ติดตามนะคะโอเคไปต่อกันที่พยากรณ์อากาศของจังหวัดสงขลาเราวันนี้ค่ะคุณพัชรีคะ
ในส่วนของสงขลานะคะวันนี้นะคะก็จะมีฝนได้60%ของพื้นที่นะคะแล้วก็ฝนส่วนใหญ่นะคะก็ยังอยู่ทางด้านภาคสมุทรสถิงพระนะคะอำเภอด้านในทางด้าน บางกล่ำโคเนียงนะคะรัตภูมิหาดใหญ่คลองหอยโข่งรวมถึงทางด้านสะเดานาทวีแล้วก็สะบายย้อยด้วยนะคะค่ะ
ก็เกือบจะครอบคลุมทั้งจังหวัดนะแหว่งอยู่หน่อยหนึ่งนะคะ
เมืองจริงๆทางนั้นก็มีแต่ว่าถือว่าโอกาสเจอฝนหนักเนี่ยก็คือโอกาสเจอฝนปานกลางถึงหนักเนี่ยถือว่าน้อยกว่าพื้นที่อื่นใช่
เจอฝนปานกลาง อือฮึ
ค่ะก็เลย จะใส่ทุกอำเภอก็เกรงใจ จะกลายเป็น100%อะไรอย่างงี้ <laughs> ก็เลยต้องเว้นไว้นิดนึง
โอเค โอเคโอเค โอเคไม่เป็นไรค่ะนะคะเสียงชัดก็โอเคไม่มีเสียงก้องก็โอเคแล้วนะคะขอบคุณค่ะคุณชนะพรนะคะเราไปต่อกันที่รายงานอุณหภูมิสูงสุดของภาคใต้เมื่อวานนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับอุณหภูมิสูงสุดนะคะเมื่อวานวัดได้ 34.5 องศาเซลเซียสนะคะที่ สนามบินนครศรีธรรมราชค่ะ
คุณโชคดีสวัสดีคุณโชคดีค่ะ user 507สวัสดีค่ะต่อกันที่รายงานอุณหภูมิต่ำสุดภาคใต้วันนี้9กันยายนค่ะ
สำหรับอุณหภูมิต่ำสุดนะคะเมื่อเช้าค่ะวัดได้ 22.6 องศาเซลเซียส 2 ที่นะคะที่อำเภอเมืองเพชรบุรีแล้วก็อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีนะคะ
อือฮึค่ะอยากไปเที่ยวปัตตานีนะคะอยากไปทานก๋วยเตี๋ยวราดหน้าชามเบลเลอร์เบลเลอร์ <laughs> ว่าจะไปไม่ได้ไป
เอ๊ะ
มีอะไร
มีคนพาไปคุณชวนพิษพาไป
เมื่อไหร่คะ
กินครั้งแรกแล้ว โอ้ยนานแล้วค่ะตั้งแต่คุณชวนพิษยังไม่ใหญ่ตั้งแต่แรกๆหนูมาด้วยซ้ำ
อ๋อเหรอคุณชวนพิษ
<laughs> ใช่
แหมคุณชวนพิษวันหลังคุณชวนพิษพาดิฉันไปด้วยนะเอาน้องโรซี่มารับนะมารับที่สตูดิโอแล้วก็พาดิฉันพาคุณพัชรีไปด้วยนะคะดิฉันจะได้นั่งน้องโรซี่ใช่ไหมใช่ไหมชื่อถูกใช่ไหมโรซี่
ใช่ใช่ตั้งแต่ออกโรซี่ใหม่
อ่าโอเค ยังจำได้อยู่นะยังจำได้อยู่นะน้องโรซี่อ่ะโอเคปิดท้ายปริมาณฝนสถานี24ชั่วโมง7โมงเช้าเมื่อวานจนถึง7โมงเช้าวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับฝนนะคะวันนี้ ส่วนใหญ่นะคะก็จะเห็นว่ามีทั้งฝนเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วก็มีฝนหนักมากด้วยนะคะซึ่งจะเห็นว่ามีฝนหนักมากอยู่3ที่นะคะอย่างเช่นทางด้านนครนะคะยะลาแล้วก็ทางด้านปัตตานีด้วยนะคะวัดฝนมากสุดได้ 74.4 มิลลิเมตรที่อำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีค่ะ
แหมจังหวัดปัตตานีนะคะเขาบอกอยากกินราดหน้าใช่อากาศฝนอย่างนี้ต้องกินราดหน้าเท่านั้นเนาะถูกไหม จานเบ้อเร่อเลยจานใหญ่มากแล้วก็เขาเรียกว่าอ c เซสซอรี่ประกอบมาเต็มไปด้วยซีฟู้ดโอ้โห
ตัวใหญ่
<laughs> เอออย่าลืมนะคะขอบคุณค่ะคุณจรอย่าลืมนะคุณชวนพิษอย่าลืมลงมาแล้วพาน้องโรซี่มารับนะคะเราจะไปด้วยนะคะ คุณธนพร ต้มเลือดหมูอ้าวต้มเลือดหมูอีกแล้วคุณพัชรีชอบกินไหมอะดิฉันไม่กินน่ะต้มเลือดหมูอะคุณธนพรแต่พ่อชอบแล้วก็จะมีร้านประจำซึ่งตอนนี้เขาก็เลิกขายแล้วในพื้นที่หาดใหญ่อะคุณพัชรีชอบไหมคะต้มเลือดหมูดิฉันไม่กินเลือดไม่กินเลือดหมูอะ
ๆ เป็น เป็น เลือดหมูไม่แน่ใจว่าจะเป็นเครื่องในจัดเป็นเครื่องในไหมแต่ว่าเลือดหมูเป็นอะไรที่กินได้อยู่อย่างเดียวสำหรับเครื่องใน
เครื่องในถ้าเครื่องใน
คือเป็นคนไม่กินเครื่องในสัตว์
เออไม่กิน <laughs> กิน
กินไม่ได้ไม่ใช่ไม่กินนะกินไม่ได้
เพราะว่ากินแล้ว
กินไม่ได้จริงๆคือมันมีกลิ่นคาว
อ๋อ
กินแล้วมันคาวแต่ว่าเลือดหมูเลือดไก่ก็ยังกินได้อยู่นอกนั้นก็กินไม่ได้
มันคาวใช่ไหม โอเค
ค่ะ
ดิฉันกินได้อย่างเดียวคือตับนะคะ <laughs> กินเครื่องในตับได้อย่างเดียวโอเคคุณสมศรีสวัสดีค่ะทิ้งท้ายวันนี้พี่น้องชาวเรือชาวประมงเราเป็นยังไงบ้างคะ
สำหรับพี่น้องชาวเรือชาวประมงนะคะวันนี้ก็จะเจอฝนปล่อยๆนะคะฝนแล้วก็เมฆครึ้มได้ตลอดทั้งวันนะคะส่วน ฝนลมแรงนะคะแนวลมแรงหรือว่าแนวฝนตกหนักเนี่ยก็จะเจอน้อยลงแต่ว่าอาจจะมีลักษณะเหมือนฝนฟ้าคะนองเป็นก้อนเล็กๆหรือว่าเป็นก้อนเดี่ยวๆนะคะอยู่ในทะเลด้วยนะคะอันนี้ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังสามารถหลีกเลี่ยงได้นะคะไม่ได้ยากมากนะคะ
อืม
ก็ สำหรับพี่น้องชาว พ่อค้าแม่ขายนะคะช่วงนี้ก็ ลมแรงอาจจะน้อยลงนะคะแต่ว่ากลายเป็นผลโปรยๆพรำๆได้แทนนะคะอันนี้ก็ต้อง รักษาสุขภาพละกันนะคะทั้งทุกคนด้วยนะคะ
อืม ใช่ช่วงนี้ฝนตกนะคะมันต้องดูแลตัวเองนะคะอย่าหัวแข็งคุณจรถึงแม้ว่าจะไม่ได้ออกกำลังกายในวันนี้ก็ไม่เป็นไรนะคะวันพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันนะคะออกกำลังกายในร่มก็ได้อย่างยิ่งช่วงนี้ดิฉันก็แทบจะไม่ได้ออกไปเดินนอกบ้านเลยค่ะคุณพัชรีแต่ว่าก็ยังวอร์มอยู่ในบ้านนะก็ยังแบบ แบบเขาเรียกว่าอยู่กับที่อะจ็อกกิ้งอยู่กับที่ให้มันได้เหงื่อสักหน่อย10 20นาทีก็ยังดี มันได้แคลอรี่ด้วยแล้วได้ออกกำลังกายด้วยนะคะคุณจรโอเค ขอบคุณนะคะ ครบถ้วนทุกอย่างนะคะ วันนี้ขอบคุณว่าที่ร้อยตรีหญิงพัชรีประเทศ นักอุตุนิยมวิทยาชำนาญการด้วยค่ะ ที่ทำหน้าที่รายงานข่าวพยากรณ์อากาศสดตรงจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะคะ ขอบคุณมากๆคุณพัชรีแล้วไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์มาก ๆ เลยนะคะ ที่ติดตามรายงานพยากรณ์อากาศอย่างใกล้ชิด แล้วก็หวังว่าจะทำให้คนฟังของเรานะคะ happy กับการติดตามรายงานพยากรณ์อากาศในเช้าวันนี้นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ฝากกด Follow แล้วก็กดหัวใจแบบรัวๆ มาให้สุภาวดีสักนิดหนึ่งจะได้เป็นกำลังใจในการทำงานนะคะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ
สนับสนุนโดย ศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออก 074 311 760 28 ปี ลูกทุ่งอินดี้
สนใจลงโฆษณาในรายการลูกทุ่งอินดี้โทร 074 243 444 081 957 6644